อ้ายเจ็บเพียงใด ก็ยังหายใจเด้อ ปล่อยเขาไปซะ บ่ต้องมาขอความเห็นใจ อ้ายก็มีใจ คือกันกับเจ้านั่นล่ะ เจ้าผิดสัญญา ที่สองเฮาเว้ากันไว้
ขอกราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวสมสนุกคนมักไม้เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้เฮาอยู่ที่ อ่าธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเนาะแคม อ่าแคมบึงสง่า เนาะ พาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศเห็นบ่ ทางหลังผู้ขาแม่นบึงสง่าบ้านโพนม่วงพี่น้องเนาะ ว่ามื้อนี้เฮา อ่าสิออกมาถ่าย อ่าลิปซิงเพลงเนาะเป็นเป็นผลงานเพลง cover เนาะพี่น้องเนาะ ของอ้ายสินสอนชัยสัมพันธ์เพิ่น เนาะเพอตอนนี้เรากำลังกะเกียม เนาะให้มันได้บรรยากาศมุมดีๆสักก่อน เนาะเพราะว่ามันยังมีแสงตะเวนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง
ก็สิถ่ายคนธรรมดาไปสักทีมันเลยบ่หาสาเหตุบ่ได้ก็เลย
อืม ต้องต้องถ่ายเอาทั้งห้องแล้วเว้า ตัวจริงเสียงจริงพี่น้องเนาะ เออถ้าหับชมหับพังนำกันในไว้นี้พี่น้อง เนาะฝาก
ที่ไหนจะกดติดตามให้หรือบ่แหละ
เอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทีมงานเฮาพี่น้องเนาะ อ่าทีมงานคนมักใหม่
นี่กดติดตามมันดิ
เนาะ สมสนุกคนมักใหม่ เนาะฝากพี่น้องกดติดตามทางช่อง YouTube พี่น้องเนาะ ถือว่าเฮาจีมาถ่ายลิปซิงผลงานเพลง เนาะตอนนี้เฮากำลังรอถ่าแสงมันอันนั้นจังหน่อยซะก่อน ธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้อง บ่มีไผปั้นแต่ง บึงสง่า ธรรมศาสตร์
ไปใส่
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาบึงสง่าบ้านโพนม่วง พอตอนนี้น้ำก็บกลงหลายเติบแล้วพี่น้อง วางสองสามมือขึ้นหลังถือว่าน้ำท่วมพี่น้องเนาะ ฝนตก ต่อเนื่องกันหลายมือ อัมโบ
ไฟผู้ขายเองเลยก็บอก
อันนี้ก็ควาย เฮาเองอะไรพี่น้องมาผูกไว้แต่ต้นเลย <laughs> ต้องการขายพี่น้องใครสนใจสั่งได้เด้อควายงามงามเนี่ย อัมโบ
ควายมันยังจะมาอีกซนเจ้าของ
ธรรมศาสตร์นี่โคตรดีเลยพี่น้อง ในแม่นบริเวณทางในบ้านของเฮาเนาะ
เล่นตรงนี้มันออกไป
ว่าตอนนี้เรากำลังสิกหามุมพี่น้องว่าเราสิเอาบ่อนใด มุมที่มันงามที่สุด <laughs> อันนี้แม่นลูกมือ
สร้างต่อสร้างหาต่อ
เออสร้างต่อนี่ ใครเห็นต่อเดี๋ยวโทรบอกรอดผู้นี้เอาแบบบ่ยากกัน เออเอาแบบบ่ยากหยังเขาเอิ้น
พระเจ้าอูดพระเจ้าอย่างกว่า
เออบ่ยากอูด <laughs> เออเอาแบบบ่ยากอูดอันนี้มันเซียนเผิงเซียนต่อโดยเฉพาะเผิงอยู่ไสต่ออยู่ไสนี่มันบ่ยัง ให้เราเฮาจัดการ เนาะที่อยู่เทิงน้ำที่อยู่เทิงกกไม้ก็ได้ เนาะแบบบ่ยากอูดไผเพิ่นว่าเพิ่นมีมวยเพิ่นพิเศษ <laughs> มวยเพิ่นพิเศษสนใจติดต่อเพิ่นได้เฮียเรา
ปลาก็บ่อยากหลายเนาะปลาก็
ปลาก็บ่จากหลายติ
ได้อยู่มึงสิเอาลงได้บ่เลยมีลงเอาได้บ่
อืม ควายสิบ่สนดากบ่เฮ้ยควายบ่ดื้อใครได้ ควายดื้อนี่เว้นนี่แหละ กำลังอัดสิบ่สนดากซะ
โอ้เป็ดเสียงในห้อง
<coughs> เป็ดนกและคำจะน้อยนี่นกบ่ได้เว้าเลย เช้าเป็นตามีโดนเอาโดนมาบินเบิ่ง ยามให้คักยามยามเกี่ยยามเกี่ยวข้าวจะน้อยแห้งโว้ยบ่เว้า
วันนั้นยามเออยามเกี่ยวข้าว
เออ
ยามยามนาแซงหลาย
ยามเกี่ยวข้าวยามเกี่ยวข้าวนาปีจังน้อยนี่โว้ย
ช่วงนี้มันนอนนอนบ่เป็นจังหวะมันนอนมันนอนหลายบ่อนมันนอนทามแน่ช่วงนี้
คำซ้ำนี่เนี่ยมันรูมมาเลย
มันเลยบ่หลายปานใด
ลองบันทึกเบิ่ง
อ้ายก็มีใจ คือกันกับเจ้านั่นล่ะ เจ้าผิดสัญญา
เบิ่งในห้องดังออกลีลาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีลีลาเลย
เบิ่งในห้องดังออกลีลาทั้งเริ่มเลยจักปีแล้วบ่ได้อันนั้น มันจะเข้าเช้าปีแล้วบ่เฮ้ย กลัวเลยเนาะ
โอ้ยกว่า
บ่ดอก
ฮอดบ่
บ่ฮอดบ่บ่
วางวางวางสุด
สิบปลายนี่แหละสิบห้าสิบหก
สิบปลายปีเนาะ สุดอัน
โอ้ยเฮาก็เลยไปเป็นว่าแวงนะเฮาก็ได้
อัน ผ้าถล่มมา ประมาณนั้นเนาะ
อืม
สุดผ้าถล่มนะครับ
มันเอา มันเอาก็มันฮักก็เกิดนี่ก็เป็นเบาเองบ่ครับ
เฮาเกิดมาเฮาก็ได้ยินเราสินสอนแต่เขาอยู่ว่า สุดแต่สมัยกระแสเพิ่นบ่
โย
ท่านบอกกระแสท่านนั่นแหละเนาะ
ก็กระแสนั่นแหละ
ตะกี้กระแสต่อมาจึงซีดี
แต่บ้านเราบ่ทันมีซีดี
อืมแต่ช่วงนั้นมันยังบ่ได้มีซีดีกระแสตะกี้
มันไปออกซะช่วงนี้ซะเกิดสิพอมีน้ำหมู่ดอกมันบ่บ่ถึกยามนะ
สาวน้องไห้ช่วงนั้น ดังดังบ่ถึกช่วงเนาะ
อืม
เอามา
วาสนา
มาดังใหม่ช่วงนี้แหละสองพันยี่สิบสามนี่
เออมามา
เตรียมถาฟังผลงานเพลง เนี่ยมีฟ้าเข้าห้องอัดคักแน่รถ ทุ่มเต็มที่สมสนุกสตูดิโอ <laughs> อันนี้ เอาเรียกว่าผ่านไปแล้วช็อตหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวให้ทางห้องเขาพักผ่อนสูบยาสักก่อน <laughs> เอาอีกช็อตหนึ่ง
ยังไล่สดไปเลยบัดนี้
พอครับเวลาที่ อันนั้นถ่ายถ่าย
บัดนั้นจังสิเอา
ถ่ายถ่ายไปตัดต่อลงแบบ ขั้นตอนการนั้นเฮานี่ วิวกำลังดีพี่น้อง เห็นสังเกตบ่ฝูงนกกำลังบินเข้า อาเบิงสง่าเพราะว่าเป็นจุดจุดชวนศูนย์รวมของบรรดาฝูงนกทั้งหลาย สังเกตเห็นบ่พี่น้องพวก ให้ได้ฝูงนก ถือว่าตกเวลาตกค่อยค่ำลงแรงและนกส่วนหลาย เนาะจะบินมานอนอยู่ในจุดนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ เงียบที่สุดเนาะบ่มีคนไปต้องไปซูนมันนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของของชาวบ้านโพนม่วงเฮา เนาะบึงสง่าพี่น้อง สังเกตเห็นบ่มีแต่ฝูงนกส่วนหลายจะเป็นนกเอี้ยงดำพี่น้อง ถือว่าตามศึกษาเบิ่งว่าจะเกือบทุกทุกทั่วสารทิศพี่น้อง เนาะในเขตเมืองจำพรเฮานี่จะบินมาตะรวมอยู่นี่ยามนี้จะบ่ค่อยหลายพี่น้องส่วนหลายจะเป็นยามเกี่ยวข้าว ยามข้าวถอกข้าวข้าวออกห่วงข้าวเหลืองพี่น้องจะหลายที่สุด เนาะสังเกตเบิ่ง แล้วว่าสิอัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ เยี่ยม เราจังถ่ายรูปหน้าปกมัน
อ้ายเจ็บเพียงใด
ไม่
ก็ยัง
คือว่าตอนนี้ฝูงนกแห้งคำแห้งมาลายได้อพี่น้อง ฟังเสียงมันก็ฮู้พี่น้องเนาะ ข่าวสุดขีด เอาเดี๋ยวว่าตอนนี้เฮาถ่ายทำสำเร็จเอาถือเอาขากล้องลูก สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เพลงหนึ่ง ตัวมือหน้าเบิ่งผลตอบรับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน เนาะซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทีมงานของพวกเฮาพี่น้องเนาะเอ่อสตูดิโอน้อยๆฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจแฟนเพลง เนาะ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะช่วย support ช่วยให้การติชม เนาะผลงานที่โด่งดังไปสำได้ก็ขึ้นกับพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน อ่าเอาถือว่าสำหรับคลิปนี้มาฮอนนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า เนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบขอขอบใจบ๊ายบาย